โอ้พี่น้องมือนี่ เป็นตาเมย เบิ่งรอบไหนรอบไหนมีแต่เงียบพี่น้อง ขนาดนี้มันรอบที่เท่าใด สี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วพี่น้องรอบที่เก้าแล้ว แต่มันก็มีมีนี่อยู่ตามรอบอยู่พี่น้องสนรอบอยู่ บ่ฮู้ว่าสีหลายบ่ โอ้พี่น้องเบิ่งตัวไส้เกือบ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปดขั้นไอ้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่เด็กแว่นอันหนึงแล้วก็ใส่โลอันหนึง สามตัวพี่น้อง เออเป็นไง เป็นไงเป็นไงตามแล้วสุดยอดเลยพี่น้อง ยอดสุดยอด โอ้หมานหมานพี่น้องหมาน นั่นสิแม่เนาะ มีแห้ง ว่าเบิ่งมามีแต่เงียบมีแต่เงียบมารอบนี้แหละหมานพี่น้อง สามตัว ใส่หนึ่งจุดเจ็ดจุดแปดนี่แหละตัวหนึ่งแล้วก็ไซโลตัวหนึ่งแล้วก็เด็ก แว่น บ้านหา ขีดเนี่ยตัวหนึ่งพี่น้องว่าเบิง เบิงซุ้มือเนาะจนจำได้ละปลา หนาสใดซ้ำใด นี่แต่ว่าโอเคครับหมานแต่เงืองโซแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย บิ๊กคักเลย อ่าจ้าละ เปิดเต้
เฮ้ย
โอ้พี่น้อง ก็ต่ำกว่าเจ็ดโล
ใส่สับประหลาดคักๆตัวนี้
โอ้เบิงหางเบิงหาง โอ้ มันนี่คักพี่น้อง
ก็ย้อนบ่ตามขาดเนาะ
เออ อ่า พึ่งพร้อมพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อ๋อใหญ่คัก เบิ่งหางพี่น้อง หางใหญ่เลย โอ้ อาทิโท โอ้ใหญ่คักพี่น้อง ปาดสัตว์ประหลาดพี่น้อง โอ้ยจังไดสิให้พี่น้องเห็น เห็นบ่พี่น้อง
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ โอ้ สัตว์ประหลาดพี่น้อง
เออ
คักเลย ปากกาไว้ในน้ำพี่น้องยังตำเชือกขาด
โอ้เมื่อกี้เกือบแล้วเนาะ
เออ
ตั้งสองสามเทื่อคำมันตะกี้
โอ้
รุดทีเดียวไปแล้ว
จุดก่อนกระโดดตำขาดเลยพี่น้อง เอาว่าท่าน ยังว่าท่านยกรอบซ้ำ
แค่มาซุนซุนกระโดดหนีทีเดียวหลุดเลยเนาะ
แม่น ตัวนี้โอ้ เบิ่งพี่น้องสัตว์ประหลาด
โอ้ดีบ่ดีเจ็ดแปดบ่อยู่เด้
โอ้จานจาน อ่า มาตามมาเจ็ดโลพี่น้อง ใหญ่อีหลี เดี๋ยว ขึ้นบกก่อนคอยเชฟฟี่เชฟฟี่พี่น้อง โอ้ ตุนสำนีบ่ที่ว่า มันเอาตัวหนึ่งเนาะ อาชิรุ่นนี้ล่ะอาจารย์
อืม
โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้อง
โอ้มันมารบกวนปลานิลเลยประมาณเลย
เออ อ่าพี่น้องสุดยอดอีหลี มัน คนกระมัน นั่น ตึกตึกยื้ย มือกล้องยิ้มยิ้มยิ้มมือกล้องยิ้ม อันนี้จับปากไว้ดิพี่น้อง ย่านมันกระโดดออก ถ้าเป็นปลากอเนี่ยกระโดดออกเด้นี่เลยต้องจับไว้พี่น้อง รุ่นไปน้ำกันพี่น้อง โอ้ปลานิ่นปลานิ่น ปลานิ่นพี่น้องปลานิ่น จักโตโอ้สองโตพี่น้อง รุ่นเจ็ดขีดเจ็ดขีดฮอดโล เจ็ดขีดหกขีดเจ็ดขีดนี่แหละพี่น้อง สองตัวนี่พี่น้อง ลอยลำ ลอยงามๆเลยพี่น้อง นี่นะ โอ้โชว์ตัวแล้วโชว์ตัวแล้ว นางฟ้าบนเออนางฟ้าพี่น้องใส่งามๆเลย สุดยอดพี่น้อง สองตัวพี่น้องเอออย่างงามเลย แนวหมัน อาปากจุโคอยู่พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง บึง อ๋อ พ่อแม่เอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ บึง โอ้ อ๋อพี่น้อง เห็นบ่จาน
เห็นเห็นเห็น
ชัดเจ๋วเลย บึงโอ้
โอ้โห
บึงให้พี่น้องเห็นจ้าๆเลย
ว่า สองโลบ่พลาดแล้ว
อีกตัวหนึ่ง ถูกสองตัว อีกตัวหนึ่งโลกว่าอีกตัวหนึ่งสองโลอันนี้น่าจะ สองจุดสาม สองจุดสี่พี่น้อง อู้พี่น้อง เทียบให้เบิ้ง แง่ว่ากันพี่น้อง แง่บ่จัน
โอ้ ใหญ่แล้ว
ปลาแง่กว่าผมบ่ <laughs> หน้าผมหน่อยบ่
เออ
โอ้พี่น้องเบิ้ง อู้พี่น้องสองมือประกบกันยังน้อยกว่าอีกปลา อีกตัวหนึ่งโลโลหนึ่งพี่น้องคุณ นี่ ที่นี่ก็น้อยกว่าพี่น้องอันนี้โลน่าจะโลกว่าละโลจุดหนึ่งจุดสองอันนี้น่าจะสองโล น่าจะสองโลพี่น้อง สุดยอดเลยมันนี่ ย่างหมานพี่น้องครับผม ฝาก กด ติดตามให้ในเด้อครับผม บ่าวคำ ลอบดักปลาน้ำจืดพี่น้อง ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจครับผม ขอบคุณหลายๆครับรอบน้อย รอบเคยทำลายสถิติพี่น้อง รอบ เคยทำลายสถิติได้ตัวนี้ เคยได้เท่าไรแปดตัวเนาะ
อืม
ปิดเนาะปิดเนาะ โอ้ คือทำลายสถิติแปดตัว มีตัวใหญ่ๆ พยายามเบิ้งพี่น้อง ตึกตึกบ่แห้ง จะปลาหยังพี่น้อง ใช่ละ หู
นั่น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 
ได้ที่เด็ดอีกแล้วครับพี่น้อง ที่เด็ดอีกแล้ว ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนพี่น้อง ใช่ละ อู้อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่น้อง อืมทีเด็ด ทีเด็ดพี่น้องพี่นุช โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ใช่ละ อู้นี่พี่น้อง
ใส่ครึ่งโลอยู่
โอ้
ครึ่งโลอยู่เนาะ
ครึ่งโลครึ่งโลพี่น้อง ครึ่งโลพี่น้อง ปลา โอ้ เห็นแต่หางพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดพี่น้อง
ครึ่งโลอยู่
อู้พี่น้อง
ใส่งามใส่งาม
สวยงามอยู่พี่น้อง นี่แหละอุ้ย ที่มันตำตัก ตำรอบขาด สองสามอันพี่น้องซ่อมมาตลอดทางเลย นี่แหละมันแล้วสุดยอดพี่น้อง เบิ่งชัดๆไปเลย หมานสองตัวปะนิน เบิ่งอู้ รุ่นแดดเดียวพี่น้อง แดดเดียวก็สวย ทอดก็กรอบพี่น้องรุ่นนี้เฮ็ดปลาส้มก็แซ่บ ปลาส้มหรือปลาลาเนี่ยแซ่บขนาดรุ่นนี้พี่น้องแตะกอนแตะกอนพวกผมอ่ะ หากันได้หลายเนาะพี่น้อง อยู่กับ ห้าสิบโลหกสิบโลหมดแล้วพี่น้องรุ่นนี้นะแตะกอนเอาเฮ็ดปลาส้มเนาะ โอ้แซ่บขนาดพี่น้องหรือเฮ็ดปลาลานะบ้านเฮา เนี่ยรุ่นนี้ละพี่น้อง รุ่นกำลังงามเลย โอ้ยพี่น้องรุ่นกำลังงาม สิแบกแบกเลยเด้อพี่น้องแบกแล้วแบกแล้วแบกให้เบิ่งชัดๆไปเลย อื้อพี่น้องโอ้แบกเลย นี่พี่น้องให้เบิ่ง รุ่นเด็กแว้นพี่น้อง อืม โมเมน <laughs> โมเมนขวดเด้อพี่น้อง เนี่ยปลา สองตัวมานสองตัวพี่น้อง รุ่นเด็กแว้น งามงาม สวยงามพี่น้อง ยอดเยี่ยม แค่ละบ่ รอบนี้รอบยักษ์ รอบยักษ์ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง บอกเลย สุดยอด ไม่ให้ผิดหวังได้จากตูพี่น้อง อู้ อู้ ทำแห้งคักเลยพี่น้อง สุดยอดเลย บ่ต่ำกว่าห้าตัว อืมพี่น้องเบิ่ง ฮึบสิยกให้เบิ่งครับพี่น้อง ฮึบ พุ่นน่ะตามครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งอุ้ย แปดแปดตัวพี่น้อง
โอ้
แปดตัวเลย โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่จาน
เออ
อู้คักเลยพี่น้อง เห็นหลังแดงๆหลังลายๆบ่พี่น้องหางแดง โอ้สุดยอดบ่ต่ำกว่าแปดตัวพี่น้องหมานคักอีหลีรอบยักษ์มื้อนี้ต้องยกนิ้วให้เพิ่น ยอดเยี่ยมพี่น้อง คักเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด โอเค พี่น้อง ชุดยอด ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปกติมันรอบนี้มันเข้า แปดตัวเก้าตัวเด้ เกือบไอ้รอบพังเนาะ วันนี้มาเนี่ย เฮ้ยพี่น้องเห็นบ่ เป็นหลัง พึ่งนะ โอ้ใหญ่กว่าหน้าผมพี่น้อง ปลาอื้อ พึ่ง โอ้ขักใหญ่เลยพี่น้อง เอ๋อสองตัวคือเห็นตัวเดียว ไปทางใดล่ะ โอ้ ขาดป่ะจาน
โอ้ว่าแล้วแสดงโดนโพด
ไปทางใดล่ะ โอ้ย มันขาดบ่ โอ้ยเนาะ เอาปล่อยไว้เลี้ยงไว้ แอร์เท
โอเค
ดู เอ้ยออกทางไหน หลอกฟังเด้อหรอก สุดยอดพี่น้อง เบิ้งรอบตัวนี้ เบิ้งรอบน้อยๆหมาน สิหมานบ่ เป็นตะเลียวหมานบ่น่าสิพลาดหน้ารอบน้อยนี่ เฮ้ยสุดยอดพี่น้อง สี่ตัว สี่ตัว ไซโลสอง เจ็ดขีดสองตัวพี่น้องมันเจ็ดขีดละโอ้ยงามขนาด สุดยอดพี่น้อง โอเคเลย แก้วเออไพล่ครับพี่น้อง คักเลย จะดูอีกแล้วแล้วมีปลาบูพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่เซอร์ไพรส์พี่น้องเบิ่ง อู้ปลา ปลา
ไป
ปลาบู ปลาบูตัวละโลพี่น้อง
โอ้ โห โอ้
เออเบิ่ง
โอ้โหเดือดเลย
เดือดเลยเดือดเลยพี่น้อง
โอ้โหหาง
เอา
โอ้โห
หกหนึ่งสอง
โอ้โห
สามสี่ห้าหกโอ้
จะได้ปะ สิบบ่
ประมาณสิบพี่น้องโอ้คักเลย
ถึง สุดยอดแต่ว่าหลังเลย
อ๋อพี่น้องวะ เบิ่งข้างบนน่ะ อ๋อ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นี่วะก็ว่าหมานความหมานจังใดก็หมานพี่น้องสุดยอดเลยเดี๋ยวพูดอู้พี่น้อง
หมานอืม
สุดยอดเลยพี่น้องอ๋อสุดยอดสุดยอดเอาพัสดุออกแล้วบ่ก็บ่เห็นหรอบ่เห็นเลย
เอา
มันขาดข้างใดเลยอ่ะโอเครอบนี้ก็โอ้คุ้มแล้วพี่น้องสามปีกว่าแล้วรอบใหญ่แห้งดีบ่พี่น้องรอบใหญ่โอ้สี่ตัวพี่น้องเห็นบ่เอาแนวนอนมึงแนวนอนก็ได้พี่น้องสี่ตัวเฮ้ยสี่ตัวพี่น้องเอาตัวหนึ่งหลุดไปแล้วโอ้เหลือสามตัว
เด้อยู่ข้างบนดิ
โอ้ <laughs> ปลาอยู่กลางเทิงสี่ตัวพี่น้องอ่าใส่เออหนึ่งใส่เด็กแว่นสี่ตัวพี่น้องอันนี้แบบว่างบ่มีเหยื่อพี่น้องบางหลายคนถามเนาะบ่มีเหยื่อว่างแบบธรรมชาติครับสี่ตัวเห็นเห็นเน้นๆเลยพี่น้องสุดยอดสี่ตัวครับมื้อนี้หมานที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดปลาช่อนไซโลพี่น้องอู้หักพี่น้องใส่โลเลยเห็นบ่ใส่โลพี่น้อง
ว่าแต่ปลาโดวะเนาะ
โอ้ตะแลโนปลาโดพี่น้องปลาช่อนโอ้ปลาช่อนเลยพี่น้องใส่โลตัวเดียวนี่โลโลนึงดูนะขึ้นข้างเทิงพี่น้องอุ๊บ
บูแต่ว่าใส่เบ็ดมีแต่ใส่นี่เนาะใส่ลูกลูกอันนี้ลูกออดเนาะ
เออ ใส่ในป่าดงปลากระเฉดนี่สุดยอดเลยใส่โลพี่น้องมือสุดยอดแล้วเรามันนี่สุดยอดบานเจี๊ยบใส่โลพี่น้องเออตัวใหญ่พี่น้องบึงเออตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเคครับมานมานมานี่ไปตามการเวลาแล้วเดี๋ยวว่าหาเวลาซ้อมเอาพี่น้องไม่ได้กลับมารุ่นอีกเทื่อนึงน้ำลงไหลโอ้มันมันอยู่พี่น้องมันอยู่มันสองตัวอยู่พี่น้องมันสองตัวอยู่สุดยอดพี่น้องอืมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เฮ้ยนี่แหละสองตัวเต็มเลยพี่น้องเต็มเต็มเลยสองตัวสุดยอดไป